ทำแบบนี้จะลดน้ำหนักได้เร็วขึ้นนะครับ สวัสดีครับผมครูมอสนะครับขี้เกียจออกกำลังกายยังไงให้หุ่นดีนะครับ วันนี้นะครับ ผมมี อีกหนึ่งเทคนิคนะครับสำหรับคนที่อยากหุ่นดีอยากลดน้ำหนักอยากลดไขมันได้ผลนะครับ วิธีการนี้นะครับมันมันจะไม่เหนื่อยจะไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเลยนะครับ วิธีนั้นก็คือการ เป็นคนนั้นไปเลยนะครับ ก็คือเราบอกตัวเองเลยว่าเราเป็นคนหุ่นดี เราเป็นคนผอมบอกตัวเองเลยนะครับแอคไปเลยแอคไปเลยว่าฉันเป็นคนหุ่นดีฉันเป็นคนผอม สวมบทเป็นคนผอมเป็นคนหุ่นดีไปก่อนนะครับ สวมบทไปแล้วเราก็จะรู้สึกและจะทำตาม ก็คือเราจะจะรู้สึกว่าเราอ่ะเป็นแล้วเป็นคนหุ่นดีแล้ว เราก็จะทำเหมือนคนหุ่นดี จะกินอาหารแบบคนหุ่นดี คนหุ่นดีเขากินยังไง คนรักสุขภาพเขากินยังไงนะครับ เราแอคเป็นเขาไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราไม่ จะไม่กินสิ่งที่ไม่ดีเลยนะครับ มันจะไม่กินของหวานน้ำตาลของจุกจิกอะไรนะครับ มันจะ มันจะเหมือนเราจะเลียนแบบคนที่เขาหุ่นดีอยู่แล้วเขาก็เขาจะเขา เขากินยังไง เราก็จะทำตามเขาแบบนั้นนะครับ ให้แอคไปเลยว่าเราเป็นคนหุ่นดีแล้ว นะครับแอคไปเลยสวมบทนะครับผมนะก็ขอฝากไว้นะครับ สวัสดีครับ